สหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรีจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สหกรณ์การเกษตรด่านมะขามเตี้ย จำกัด อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี นายพิชัย ปานแก้ว สหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดงานวันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางสาวณัฐธิชา นุ่มน้อย รองประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรด่านมะขามเตี้ย จำกัด กล่าวรายงานพร้อมด้วยนายเสนอชูจันทร์ที่ปรึกษาสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิจำกัด อดีตผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นางสาวเพ็ญศรีกลั่นบุตร อดีตนายอำเภอด่านมะขามเตี้ย กลุ่มสหกรณ์ สมาชิกสหกรณ์ ส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติร่วมงานจำนวนมาก นางสาวกฤษดาสมรูป ผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรด่านมะขามเตี้ยจำกัด และเจ้าหน้าที่สหกรณ์การเกษตรด่านมะขามเตี้ยจำกัดให้การต้อนรับ โดยเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสามัคคี โครงการมินิมาราธอนสหกรณ์ชวนวิ่ง เพื่อเป็นการแสดงออกถึงพลังความสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็นการรณรงค์เสริมสร้างการมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และเพื่อประชาสัมพันธ์งานของขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดกาญจนบุรี ให้ได้ทราบทั่วกัน และนำรายได้ส่วนหนึ่งเป็นทุนการศึกษามอบให้กับโรงเรียนในอำเภอด่านมะขามเตี้ยจำนวนสี่โรงเรียนซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์มอบให้โรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ย และมูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรีจุดด่านมะขามเตี้ย เพื่อนำไปใช้ในการสาธารณประโยชน์ต่อไป
นะ โชว์ลีลาตรงนี้เต็มที่เลยครับมืดๆไม่มีใครเห็นเรา นี่ ชูแขนขึ้นนะครับ หยุดการกิจกรรมท่า เรื่อยๆนะครับกล้ามเนื้อจะได้ผ่อนคลายเดี๋ยวเราไปวิ่งจะได้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บนะครับ วิ่งแล้วนะครับเพราะว่าเราเลยเวลามาสองสามนาทีแล้วครับเด็กๆระวังนะครับ นะฮะ โอเคนะครับทุกท่านพร้อมหรือยังสี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห ประเภททีมตามมาเลยครับประเภททีมประเภททีมนะครับตอนนี้นะครับตอนนี้เดี่ยวออกไปแล้วนะครับ บางท่านบอกว่าหมดแรง จากคนเป็นร้อยคนนะในการวิ่งครั้งนี้ของงานนี่ครับอายุเป็นเพียงตัวเลขครับแต่เป็นตัวเลขที่เยอะนะ
รางวัลให้ด้วยนะครับมีเงินรางวัลแล้วก็ถ้วยรางวัล
นี่ครับอันดับหนึ่งนะครับอ่า
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ขอเสียงตบมือให้อันดับหนึ่งนะครับในการวิ่งครั้งนี้นะครับเดี๋ยวครับสำหรับอ่าเดียวนะครับเดียวเดียวนะฮะ
เวลา
อันดับสามนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ อ่านี่ครับเดินทางมาเป็นร้อยโลนะครับ <laughs> นะโอ้โห
จากนั้นนายพิชัยปานแก้วสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรีนำกลุ่มสหกรณ์สมาชิกสหกรณ์ร่วมพิธีวางพุ่มสักการะพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณและมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่สหกรณ์ดีเด่นระดับจังหวัดของจังหวัดกาญจนบุรีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมทั้งมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่สหกรณ์การเกษตรด่านมะขามเตี้ยจำกัดในฐานะเป็นเจ้าภาพจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติในครั้งนี้และพิธีมอบธงให้กับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกาญจนบุรีจำกัดเป็นเจ้าภาพในปีถัดไป ทั้งนี้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ของทุกปีถือเป็นวันสหกรณ์แห่งชาติโดยเป็นวันที่กระบวนการสหกรณ์ทั่วประเทศร่วมใจกันน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยที่ได้จดทะเบียนจัดตั้งสหกรณ์แห่งแรกในประเทศไทยขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลกซึ่งได้แก่สหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า และได้ส่งเสริมให้มีการแพร่ขยายแนวคิดและวิธีการสหกรณ์ไปทั่วประเทศยังประโยชน์ให้เกษตรกรซึ่งเป็นสมาชิกสหกรณ์ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและยังส่งผลดีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมโดยรวมของประเทศอีกทางหนึ่ง
ขึ้นอย่างแพร่หลายทั่วประเทศ
การจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติ จังหวัดกาญจนบุรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบพระคุณท่านสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี นายพิชัยปานแก้ว เป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มสักการะพระบิดาแห่งสหกรณ์ไทย เนื่องในงานวันสหกรณ์แห่งชาติ ตามที่ได้มีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม
ในการพัฒนาภาคการเกษตร และช่วยให้เติบโตอย่างยั่งยืน ด้วยการสร้างความเข้มแข็งและระดับฐาน
โรงเรียนบ้านทุ่งยาว จังหวัด ครับและในลำดับต่อ ถือเป็นกิจกรรมของพวกเราครับชาวสหกรณ์กระบวนการสหกรณ์ในจังหวัดกาญจนบุรีครับ
พี่ขึ้นไปเลยครับเชิญเลย ครับมามาค้างไว้ ค้างไว้นิดนึงนะครับค้างไว้นิดนึง